กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า วันนี้จะเสนอเมนูแกงอ่อมเศษเนื้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ซอยหั่นเรียบร้อย แล้วก็จะมีใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นพริกตำหยาบ ตำหยาบๆ แล้วจ้าพี่น้อง ใส่กับหอมแดง แล้วก็ตะไคร้จ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็จะมีข้าวเบือ ถ้าใส่ข้าวคั่วมันสิหอมกว่าเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่วที่เฮาคั่วเหลืองๆ น่ะ มาตำใส่ อันนี้ว่ามันบ่มีก็เลยใส่แบบนี้เอา เพื่อให้มันขุ่นๆ เนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ผักเฮาสิใส่แกงอ่อมเศษเนื้อ ผักชีลาวจ้ะ แล้วก็ผักกาดหลอก นี่ แล้วก็จะมีต้นหอม มียอดมะระจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ผักนางเลิศจ้ะ หอมๆ เลยจ้า เดี๋ยวลงมือทำกันต่อ พี่น้อง เฮาก็สิคั่วอันนี้ลงไปเด้อ พริกแกงที่เฮาตำไว้ เอาลงไปเด้อ นี่ คนๆ เข้าไป สูตรแต่ละคนก็บ่คือกันนะจ๊ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิใส่ โอ้ย คือกินฉุนบ่ไหลเลย อันนี้เลยจ้ะพี่น้อง คั่วส่ำนี้แหละ เฮาก็สิเอา <coughs> เศษเนื้อลงไปเลยจ้ะ นี่ลงไปคั่ว คั่วใส่กับพริกที่เฮาตำนั่นแหละ คั่วแล้วก็จะปรุงไปพร้อม ใส่รสดี ใส่สนิทก่อน ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไป แกงอ่อมเศษเนื้อ ใส่ผักหลายๆ แซ่บ แล้วก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำปลา พอยังแล้ว แล้วเราใส่ผักแล้วเราค่อยปรุงทีหลังก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้า ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า นี่ แค่นี้จ้ะ คั่วให้เนื้อสุกนิดหนึ่ง เราก็เติมน้ำจ้ะ จ้ะพี่น้อง เร่งไฟขึ้นก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปเลย นี่จ้ะ ใส่แค่นี้ก่อน นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำเติม เดี๋ยวเราก็สิต้มจนเนื้อมันเปื่อยแล้วค่อยมาใส่ผักเนาะจ้ะพี่น้อง รอชมตอนใส่ผักก็แล้วกันจ้า พี่น้องเนี่ย ต้มจนน้ำบกหมดแล้ว เคี่ยวคักเคี่ยวแน่ เหลือน้ำแค่นี้จ้ะพี่น้อง เราก็สิใส่ผักลงไปจ้ะ ผักใส่ของเรา ก็จะใส่ลูกโดดลงไปก่อนเลย นี่ เพิ่มความแซ่บ แล้วก็ใส่ผักกาดดอกลงไป ตามด้วยผักชีลาว ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผักนางเลิศกับยอดมะระ นี่จ้ะ ต้นหอมใส่ทีหลัง ป๊าด ผักเต็มหม้อ โพดโพ ข้าวบุ ข้าวคือขั่วข้าวเบือหยังก็ลงใส่ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเรียบร้อย ป๊าด แกงอ่อมเนื้อ เนี่ย เศษเนื้อจ้ะ จะเปิดไฟไว้ก่อน ตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มา เศษเนื้อ เศษเนื้อติดมันนะ ติดมันติดเอ็นนะ ดูใกล้ๆ ติดเอ็นด้วย ติดเอ็นแก้ว ปรุง เฮาปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ รสชาติหยังก็อะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะ อื้อหือ หอมผักชีลาว ป๊าด แซ่บคักพี่น้อง แหม นะ ใส่ลูกโดดพร้อม แป๊บหนึ่งแล้วให้ผักอันนี้สุกนิดนึงแล้วเราเอาต้นหอมลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาเบิ่งแน่พี่น้อง เดือดบกๆ เนื้อติดมัน ใส่ผักหลายๆ เนี่ยพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมลงไป เนี่ย แค่นี้ก็จบแล้วจ้ะ ใส่ลงไปเลย เนี่ย อันนี้สูตรของเรานะจ๊ะทุกคน สูตรของเราเอง เนี่ย หิวข้าวบ่ หิวข้าวบ่ มาเลยจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ชาวไทยทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทหารเนาะ นี่ อ่อมเนื้อติดมัน เศษเนื้อติดมันจ้ะ แซ่บๆ เลยจ้ะทุกคน ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า